คนเป็นโรคไตแล้วนะครับ สามารถกินอีหยังอยู่ในเซเว่นได้แน่นะครับ แอปรวบรวมออกมาให้เบิ่งกันนะครับ อันนี้เป็นเซเว่นแถวๆสาขาใกล้บ้านแอปละกันนะครับ อันดับแรกเลยก็คือข้าวสวย อันนี้ผู้ป่วยโรคไตสามารถกินได้แน่นอนครับสองนะครับก็คือไข่ต้มผู้ป่วยไตในระยะสี่กับห้านะครับ อันนี้บ่แนะนำให้กินไข่แดงก็เอาไข่แดงออกนะครับก็กินแต่ส่วนที่มันเป็นไข่ขาวนะครับสามก็คือไข่ขาวแบบหลอดนะครับ เป็นแบบหลอดอันนี้พร้อมสำเร็จกินได้เลยนะครับสี่ก็คืออกไก่นะครับแต่ผู้ป่วยไตในระยะท้ายๆควบคุมค่าโซเดียมนำนะครับที่โซเดียมค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็จะเป็นหมวดขนมหวานนะครับแรกนะครับก็คือตัวเฉาก๊วยครับ ตัวนี้ผู้ป่วยไตเฮาสามารถกินเฉาก๊วยได้อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าส่วนที่เป็นน้ำเชื่อมอ่ะเฮาบ่ซดเฮาก็กินส่วนที่เป็นเนื้อเอานะครับ อันต่อไปนะครับก็คือตัวสลิมตัวนี้ผู้ป่วยโรคไตก็สามารถกินได้นะครับกะบ่เน้นซดน้ำกะทินะครับเพราะโซเดียมค่อนข้างสูงแล้วก็ตัวกะทิเองก็จะมีโพแทสเซียมนำนะครับ ผลไม้ที่แอปเห็นมานะครับก็คือส้มโอนะครับส้มโอนี่เขาสิมีแบบแบ่งเป็นกลีบออกมานะครับ คนที่เป็นไตในระยะท้ายๆก็กินประมาณบ่เกินสองกลีบนะครับ ต่อการกินต่อครั้งนะครับ บางเซเว่นเขาอาจจะมีชมพู่เขามานำหรือว่าอาจจะเป็นผลไม้แบบอื่นนะครับผู้ป่วยไตที่ต้องออกมาเฮ็ดธุระข้างนอกหรือว่าอยากกินอีหยังขึ้นมาในเซเว่นนะครับก็สามารถกินได้ตามที่แอปบอกนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าก็สามารถกินได้นะครับ แต่บ่แนะนำกินน้ำที่มันเป็นน้ำแร่นะครับ อันนี้ผู้ป่วยไตต้องระมัดระวังเรื่องการกินน้ำแร่นำนะครับ